ทำยังไงนะเราจะมีผู้ติดตามใน Facebook เยอะๆทำยังไงนะคะ ที่เราไลฟ์แต่ละครั้งเนี่ยจะมีคนชมคนติดตาม ถึงไม่ชมก็อยากได้ผู้ติดตามนะคะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเพจจะได้โตจะได้ทำธุรกิจได้ วันนี้ครูจะเอา ห้า เทคนิคนะคะมาบอกให้ฟังว่ามีอะไรบ้างที่เป็นสาระสำคัญมีอะไรบ้างที่เป็นหัวใจหลักสำคัญที่จะทำให้นะคะคนที่เข้ามาดูไลฟ์เนี่ยหยุดมือมาดูแล้วก็เยี่ยมชมสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นฐานแฟนของเรานะคะ ข้อหนึ่ง วางแผนวางโครงเรื่องที่จะไลฟ์นะคะเริ่มต้นยังไงคุยยังไงทักทายยังไงมีการ entertain มีการสนุกหรือมีการร่วมเล่นเกมไหมนะคะในหลายๆ ครั้งนะคะการที่คนที่ประสบความสำเร็จนะคะเขาออกมาเขามาเล่าเขามาไลฟ์แต่ละครั้งเขามีการอ่านสคริปต์เขามีการทำการบ้านเขามีการวางโครงเรื่องต่างๆเหล่านี้รวมถึงนะคะถ้าอย่างที่เราเห็นนะคะคนที่ประสบความสำเร็จในการไลฟ์แต่ละครั้งจะเห็นว่าเขามีความสนุกสนานมีการ entertain ที่ดีนะคะรวมถึงไม่ยืดเยื้อไม่เยินเยอะนี่แหละค่ะคือหัวใจหลักของการวางโครงสร้างวางโครงเรื่องที่ดีนะข้อที่สองแสดงความเป็นกันเองกล่าวทักทายแล้วก็เข้าประเด็นนะคะให้ไวสำหรับบางคนบอกว่าเริ่มไลฟ์อยากออกมาโชว์เรื่องของการรับประทานอาหารที่มันช่วยควบคุมนะคะควบคุมน้ำหนักการทานอาหารยังไงนะคะไม่ให้อ้วนไม่ให้เป็นเบาหวานหรือนะคะคนที่ทำธุรกิจขายอาหารเสริมต่างๆนะคะคุยยังไงไลฟ์ยังไงจะให้มีคนดูอันนี้สำคัญมากๆเข้าเรื่องเข้าประเด็นนะคะถ้าคุณเป็นคนสวยคุณดึงดูดใจนะคะเรื่องที่จะเล่าแต่งตัวพ็อปธีมนะคะต้องสอดคล้องกับเรื่องที่จะเล่าในวันนั้นๆข้อที่สามพูดถึงประโยชน์ที่เขาจะได้รับนะคะอันนี้สำคัญมากเมื่อไหร่ก็ตามแต่นะคะที่คุณโฟกัสไปที่คนอื่นการมุ่งเน้นที่จะให้ประโยชน์แก่ผู้คนช่วยผู้คนเนี่ยแก้ไขปัญหานะคะเวลาที่คนจะหยุดมือดูเวลาที่คนจะมาดูไลฟ์นะคะเขาจะอ่านบนหัวข้อว่าวันเนี้ยนะคะนาทีนี้เราจะมาไลฟ์เราจะมาคุยเรื่องอะไรถ้าบังเอิญนะคะที่เขามีปัญหาในตอนนั้นที่เขามีปัญหาพอดีกับเรื่องที่เราไลฟ์เนี่ยเขาจะอยากดูเขาจะอยากคุยนะคะข้อที่สี่วางแผนพูดกระชับตรงประเด็นอันนี้สำคัญมากๆนะคะบางคนไลฟ์ไป สามสิบสี่สิบ นาทียังไม่ได้เข้าเรื่องเลยมีแต่น้ำเน้นๆเนื้อๆนะคะอันนี้อาจจะทำให้เพจของเรานะคะโดยเฉพาะคนที่เพิ่งเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์คนที่ยังไม่มีผู้ติดตามเยอะๆนะคะเขาอาจจะเบื่อคุณแล้วก็เลื่อนฟีดไปนะข้อที่ห้านะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสสนุกสนาน entertain คนดูเอาคนอยู่อยู่นะคะ เปิดเพลงที่คลึกคลื้นครื้นเครงนะคะ ต้องไม่ผิดลิขสิทธิ์ด้วยนะ แล้วมีอารมณ์ขันพูดในเชิงบวกนะ ไม่บ่นไม่ก่นไม่ด่านะคะ พูดเรื่องที่ดีแย่กระแสะแซวนะคะ รวมถึงเข้าประเด็นเข้าเนื้อเรื่องให้ไว entertain ควบคู่กับการให้สาระแล้วนะคะ คนจะมาติดตามคุณเยอะมากนะคะ สรุปวางแผนโครงเรื่องนะคะ กระชับเข้าประเด็น แต่งตัวเข้าธีมเข้าเรื่องนะคะ มุ่งเน้นในการแก้ไขปัญหาให้ผู้คนสร้างประโยชน์ให้ผู้คน แล้วก็นะคะอันสุดท้ายมีอารมณ์ขันสนุกสนานรวมถึงนะคะ ถ้าใครที่กลัวเรื่องของการออกหน้ากล้อง กลัวเรื่องของการพูดคุยเราอาจจะซ้อมพูด อาจจะซ้อมคุยก่อน หรือว่าอาจจะลองตั้งกล้องนะคะ มือถือไว้แล้วก็มีการซ้อม ยิ่งคุณมีการซ้อมบ่อยๆ ซ้อมทุกวันทุกวันนะคะ แน่นอนเป็นไปไม่ได้เลยว่า คุณจะไม่มีพัฒนาการที่ดี ช้าเร็วขึ้นอยู่กับเราขึ้นอยู่กับความใส่ใจขึ้นอยู่กับความพยายามนะคะ ยิ่งเรามีความพยายามเราฝึกฝึกซ้อมมากเท่าไหร่ คุณจะเห็นผลลัพธ์นะคะที่น่าพึงพอใจแล้วก็ครูขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในการไลฟ์แต่ละครั้งมียอดคนดูเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ